ยูนิออยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพเสริมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายและยังมีกระบวนการไซนิกส์ที่มีส่วนช่วยเพิ่มการดูดซึมให้สารสำคัญของสารสกัดออกฤทธิ์ได้นานขึ้นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติที่ดูแลสุขภาพทั้ง4ด้านด้านที่1ตด้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นสารสกัดจากแอสตาแซนทินเกรปซีดออยล์อะโวคาโดออย ด้านที่2ลดระดับไขมันในเลือดมีส่วนช่วยลดไขมันเลว L D L เพิ่มไขมันดี H D L ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองความดันโลหิตสูงสารสกัดจากไร์เจิมออยล์โอลิฟออยล์แบล็กเซรามีด้านที่3กลุ่มที่มีโอเมก้า9 6มมีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองลดการเสรื่อมสภาพของสมองสารสกัดจากซาจาอินจีออยล์อิฟนิงพิมโรสออยล์เฟล็กซีด เพอรูร่าออยด้านที่4มีส่วนช่วยเรื่องระบบลำไส้เรื่องแก้ท้องอืดเรื่องระบบย่อยอาหารสารสกัดจากฟิงเกอร์รูทเทอร์มริเพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาตัวช่วยดูแลสุขภาพยูนิออย